แล้วก็มาหาว่าฉันรับบริจาคอีก พูดนะตรงนี้นะคะไม่เคยเอาบัญชีให้ใครนะคะ ถ้ามีคนเอาบัญชีน้ำไปใช้แล้วก็มีคนโอนเงินเข้ามา ยอดเท่านี้เท่านี้นะคะน้ำขอดำเนินคดีนะคะเพราะว่าน้ำไม่รู้เรื่อง น้ำไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่อย่างใดนะคะ ใครที่บันทึกหน้าจอใครที่ใครที่แคปหน้าจอคนที่เอาเลขบัญชีน้ำลงได้นะคะน้ำมีรางวัลให้ ใครที่บันทึกหรือว่าแคปหน้าจอคนที่ ใครที่แคปเลขบัญชีของน้ำตอนนี้ได้นะคะน้ำมีรางวัลให้ร้อยหนึ่ง ขอคนเดียวนะ น้ำขอคนเดียว แคปมาใครที่เป็นคนไอเอาชื่อเอาเลขบัญชีนะไปปักเอาเลขบัญชีนะไปลง น้ำจะขอดำเนินคดีทุกคนเลย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะแต่ก็มาหาว่าฉันรับบริจาคทั้งที่ฉันไม่ได้เปิดรับบริจาคแม้แต่บาทเดียว อีกหกนาทีจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะจะไปซื้อกับข้าวแล้วจะมาไลฟ์ใหม่ จะมาไลฟ์ใหม่ขออนุญาตไปกินข้าวกินน้ำกินท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวฉลามหิวข้าวนะ
หาเงินเองได้เขาก็มั่นใจเป็นธรรมดา นะคะเอาจริงเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรเลยแค่เป็นคนปากแซบแค่นั้นเองฉะนั้นเองเราก็ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะเราก็ปล่อยให้คนที่เขา อ่าอยากสนับสนุนอบทองก็ให้เขาสนับสนุนไป เราไปห้ามเขาไม่ได้ เออ ไม่ชอบเราก็แค่ไม่ต้องดูก็แค่นั้นเองจบ แต่ตอนนี้จะให้พี่อ้อเข้าไปอ่ะมันมันไม่ได้อะค่ะ โรงงานสบู่คือสัมภเวสีคืออะไร โอ้ตอนนี้คันไปอีกแล้วเนี่ยขนอีโบนี่ลาม
เกา
ถูกไหมคือตอนนี้เราไปทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรที่มันผิดกฎหมาย ในการที่เขาออกมาไลฟ์สดหาของขวัญนั่นก็เป็นอาชีพหนึ่งของเขาและคนให้เองเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะให้ ฉลามพูดแบะแบะอยู่เลยแล้วคุณต้องให้พี่อ้อทำยังไงคะคือพมเขาก็ไม่ได้เอามาเป็นภาระเขานะ เออ คือเราต้องดูด้วยว่าหนึ่งตอนคลอดลูกเนี่ยตัวอบทองเองร่างกายเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์ เด็กลูกของเขาเนี่ยก็อาจจะต้องมีได้รับพันธุกรรมของเขาบ้างแหละไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพัฒนาการที่หนึ่งพูดช้าไหม ความคิดความอ่านไหม อ่า คืออย่าไปยากกับลูกเขาเลยค่ะเอาจริงๆเออ อย่าไปยากกับลูกเขาเลยเราเอาเวลาเราดูแลครอบครัวเราดีกว่า นะคะ ก็วันละสี่พันเลยนะมันก็อยู่ที่ความสามารถเขาหาได้ไงและละและเราทุกคนใช้อ้อเข้าไปทำอะไร อ๋อเธออย่าหาเงินนะ คือคุณเข้าใจไหมเขาก็มีแฟนคลับเขาอ่ะ คุณจะให้อ้อเข้าไปด่าแฟนคลับเขา หรือเข้าไปให้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องหยุดหาเงินแบบนี้นะไม่ใช่ค่ะไอ้อย่างมีคนส่งของขวัญในอ้อเนี่ย อ้อก็ขอบคุณ ถูกไหมล่ะ แต่เขาจะหาเงินได้เขาจะนั่งไลฟ์ทั้งวันทั้งวันทั้งวันน่ะ เป็นสิทธิ์ของเขาเลยค่ะ นั่นคือค่าเหนื่อยที่เขานั่งไลฟ์ที่เขาออกมาแสดงทำนั่นทำนี่ออกมาเป็นตัวละครนั่นนั่นคืออาชีพเขาอ้อมองว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเพราะ TikTok มันมีให้ไลฟ์มีให้ส่งของขวัญถูกไหม ฉะนั้นเองเราไปห้ามเขาไม่ได้ เราจะไปบอก เอฟ ซี เขาว่าเธออย่าไปให้มันนะมันเป็นคนเลว ไม่งั้นมันจะมีนักร้องลิเกหมอลำที่เขามีแม่ยกหรอ เออ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปปล้นฆ่าใครนะเขาก็ทำมาหากินของเขาแค่เขาปากแซบ เออหรือจะให้อ้อโทรไปบอกว่าเอออบทองอย่าปากแซบนักคนไม่ชอบ มันไม่รู้อ่ะตอนนี้เข้าไปจัดการอะไรเขาไม่ได้ละค่ะเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอ่ะ อ้อไม่ได้มีอำนาจอ้อไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปทำขนาดนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาทำร้ายลูกเขาอันนั้นบอกอ้อได้เลยค่ะอ้อไปแน่นอน อ่าต่างคนต่างอยู่ คือเราเข้าไปรอบแรกแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าอ้อทำเคสไม่จบ มันไม่จบเพราะว่า มันไม่ใช่ไม่จบค่ะอ้อจบอ้อทำเคสจบหมดทุกเคสอบทองก็จบแต่มันไม่จบเพราะว่าคุณไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ตามต้องการไง คำว่าไม่จบคือคุณ ไม่ได้อย่างที่ใจตัวเองต้องการเพราะคุณอยากให้พม.เอาลูกเขาไป แต่พม.เขาประเมินแล้วว่าไม่เอาไปเพราะอะไร เขาไม่ได้ทำผิดอะไร ครั้งแรกเนี่ยเขาต้องตักเตือนผู้ปกครองอยู่แล้วฉลามไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ แค่เขาเลี้ยงดูลูกอาจจะไม่เหมาะสมตรงที่อารมณ์เขาเวลาไลฟ์สดแล้วชอบเออนั่นนี่นู่นเพ้อลำพันอาจจะมีแบบ ประชดอ่ะ เขาก็คุยแล้ววันนั้นทำ เอ็ม โอ ยู แล้ว เออ เอาจริงๆกับอบทองอ้อไม่ได้อะไรนะคะอ้อก็คิดว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบก็ดิ้นรนอะตามสไตล์ของเขา นะแค่แค่ช่วงหนึ่งที่เขาปากแจ๋วแค่นั้นเอง ใช่ค่ะ มันจบกระบวนการของอ้อไปนานแล้วพม.เขามีเกณฑ์ของเขาถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเอะอะคุณจะให้เจ้าหน้าที่รัฐเอามาเป็นภาระทั้งหมดไม่ใช่ ไม่งั้นเด็กในประเทศไทยก็โอ้โหไม่มีที่จะอยู่กันแล้วแหละดูทรงแล้วเพราะแต่ละบ้านเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน ถ้าเขาทำร้ายลูกเมื่อไหร่อ่ะอันนั้นน่ะเอาบุกเข้าไปแน่ๆค่ะ เออ แต่อันนี้เขาไม่ได้ทำร้ายลูกเขา อ้อก็เห็นเขานั่งเต้นนั่งไลฟ์เขายอมทำตัวเป็นตัวประหลาดนั่งไลฟ์หาของขวัญหาเงินผัวเขาจะทำงานไม่ทำงานก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาเลี้ยงของเขาได้ เขาไม่ได้เอาเงินเราไปเลี้ยงผัวเขาจบส่วน เอฟ ซี เขารู้อยู่แล้วค่ะว่าน้ำอบทองเขาทำอะไรเขาเอาเงินไปเลี้ยงดูใคร เอฟ ซี เขายินดีให้เราก็พูดไม่ได้ อืม ตอนนี้เขาจี๊ดก็ปล่อยให้เขาฉันเห็นอยู่ฉันก็นั่งขำนะเออมันก็ทำ มันก็ทำของมันไปดีอ่ะเออเราก็บอกเออมันก็ทำของมันนะมันก็ยอมทำเป็นตัวตลกเพื่ออะไรเพื่อหารายได้ไง เขาก็ดิ้นรนในแบบของเขาที่เขาทำได้อะค่ะบางคนอยากจะให้ผัวเขาไปทำงานเราสั่งเขาไม่ได้หรอก เออเราไปดูแลครอบครัวเราก่อน ว่าเราเป็นแบบสมบูรณ์แบบหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไปบงการชีวิตเขาไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าเขาทำผิดเมื่อไหร่อ่ะนั้นเอาไป เออ จะให้อ้อไปทำเกินหน้าที่มันไม่ใช่อ่ะค่ะ ไม่ใช่ กลับกลายเป็นว่าเราอ่ะคนที่ครบสามสิบสองไปรังแกเขาเนี่ยเรายิ่งจะโดนคนว่าอีก อืม เนี่ยมีคนถามว่าเคสอบทองเอ่อพี่อ้อไม่ไปทำเหรอคะมันให้อ้อไปคือให้อ้อไปทำอะไรตอนนี้อ้อทำอะไรไม่ได้ค่ะ ไม่มีอำนาจนะคะอ้อไม่มีอำนาจที่เขาไปทำอะไรเขา มันเรื่องของเขา ก็เหมือนอย่างที่ทุกคนเนี่ยอย่างที่อ้อโดนอยู่ เอฟ ซี อ้อโอนตังให้ลงพื้นที่เนี่ย ก็คือ เอฟ ซี ให้ไงคนที่เขาชอบคนที่เขายังยินดีจะให้เราไปห้ามเขาไม่ได้ อืม ถามกันทุกวันเลยค่ะ เอาไปนั่งดูเขาก็เออ มันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มันทำให้คนที่ไม่ชอบเรา เอาง่ายๆว่าอบทองทำให้คนที่ไม่ชอบเดือดร้อนใจแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถ้าถ้าคุณอยากช่วยเขาจริงๆคุณดูเขาไปก่อนอยากช่วยเด็กนะดูเขาไปก่อน นะวันไหนนะคะหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้บ้านเขาวันไหนเห็นเขาทำร้ายลูกเอาหลักฐานมา แล้วอ้อจะลงไปทันทีเลย แต่นะตอนนี้เราไม่รู้ เออเราไม่รู้ว่าเขาทำไม่ทำเราไม่มีหลักฐานเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ เราทำอะไรไม่ได้ ทำงานพวกนี้ต้องระวังนะคะทุกคนไม่งั้นเราจะเราจะซวย จะทำตามใจทุกคนที่เกลียดเขาไม่ได้ อือ ใช่ค่ะบางเรื่องก็เกินหน้าที่ทำไม่ได้จริงๆค่ะอันนี้ต้องขออภัยด้วยบางคนบอกว่าอ้อทำเคสไม่จบเคสอบทองไม่จบไม่จบคืออะไรวะคืองงมากโอ้ยคันน่ะขนอีโบไปกันหมดแล้ว เวลาแพ้แพ้หมดเลย ไปจี้ให้คุณกันจัดการ เอาจริงๆ กันเขาทำงานเขาก็ต้องมีแบบแผนของเขาเหมือนกัน คืออบทองยังไม่ได้ผิด เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ณตอนนี้นะมันไม่ได้มีอะไรแล้วอะ เออคุณจะไปร้องคุณการร้องเอกสมัยร้องใครเนี่ยเขาก็ดูแล้วว่า มันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอะ เข้าใจไหม ล้างหน้าก็ไม่หายแล้วตอนนี้มันคันไปหมดแล้ว ขอบคุณค่ะคุณวัชระ ตอนนี้คันไปหมดแล้ว ไม่น่าอุ้มมันเลย ขนมันโคตรเป็นพิษเลยอีโบ